ไปดูกันอีกข่าวนึงนะคะทางด้านของหนุ่มเมืองบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะอ้างว่าตกงานเพราะว่าพิษโควิด สิบเก้า ขาดรายได้ตระเวนนะคะลักถังแก๊สหุงต้มค่ะชาวบ้านเนี่ยไปขายสารภาพว่าทำมาสี่ครั้งแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ส่งตัวดำเนินคดีค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะก็จับภาพนาทีที่นายสศิกรหรือว่าแม็กนิยมเขตค่ะอายุ สามสิบห้า ปีขณะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะเข้าไปขโมยถังแก๊สหุงต้มของชาวบ้านนะคะในห้องพักหมู่บ้านชมวิวค่ะเ, เป็นช่วงเ, เกิดเหตุนะคะช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาซึ่งจากกล้องวงจรปิดก็แสดงให้เห็นว่าพฤติกรรมของนายแม็กเนี่ยก็คือการเข้ามาจอดรถจักรยานยนต์ที่ใต้ชายคาห้องพักค่ะก่อนที่จะหมุนหน้ารถเนี่ยออกเตรียมหนีด้วยแล้วก็จะเดินเข้าไปหยิบถังแก๊สหุงต้มที่วางอยู่หน้าห้องพักหิ้วขึ้นรถแล้วก็ขี่หนีไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
เออเนี่ยค่ะ ไปแล้ว
ไปแล้วนะคะแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะหลังจากเกิดเหตุค่ะเจ้าของห้องพักก็ได้ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านฉางก่อนที่พันตำรวจโทสถาบันซึมกลางค่ะรองผู้กำกับการสภ.บ้านฉางนะคะก็ได้มีการนำกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่หาข่าวจนกระทั่งสามารถที่จะติดตามจับกุมได้ที่ห้องพักไม่ไกลจากที่เกิดเหตุพร้อมรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนขอไข่มอม้าจอจานห้าสองห้าระยองเป็นคันที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ จากการสอบสวนในแม็กกันนะคะผู้ต้องหาก็ให้ รับการสารภาพว่าก่อเหตุลักทรัพย์ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยสี่ครั้งด้วยกันโดยได้นำนะคะถังแก๊สเนี่ยไปขายนะคะในราคาถ้าเกิดเป็นถังใหญ่สิบห้ากิโลกรัมเนี่ยขายอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะแล้วก็ถังเล็กเนี่ยขนาดเจ็ดกิโลกรัมขายอยู่ที่สี่ร้อยบาทสาเหตุที่ทำก็เนื่องจากว่าตนเนี่ยตกงานเพราะว่าสถานการณ์โควิดไม่มีงานทำแต่ว่าเจ้าหน้าที่นะคะก็ยังไม่ปักใจเชื่อค่ะเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติดแล้วก็หลบหนีระหว่างถูกคุมประพฤติมาแล้วเบื้องต้นก็ยังแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการกระทำความผิดหรือว่าพาทรัพย์นั้นไปหรือรับของโจรได้มีการส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะ